ชุมชนหน้าองค์การสะพานปลาเป็นจุดที่ยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติระบุว่าเป็นโซนที่พักอาศัยของแรงงานชาวเมียนมาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ด้านหน้าติดถนนส่วนใหญ่เป็นร้านค้าที่ตั้งติดกัน ด้านหลังเป็นห้องแถวปล่อยเช่า มีซอยเล็กๆสำหรับเดินเข้าออกและรถจักรยานยนต์ผ่านได้เท่านั้น ที่นี่มีห้องเช่ารวมกว่า หนึ่งร้อย ห้อง เจ้าของห้องเช่าเป็นคนไทยที่เข้ามาจับจองพื้นที่ประมาณ สิบ คน เก็บค่าเช่าเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาท ที่นี่ถือว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าชายเลนคลองบางชีเล่าคลองท่าจีน และอยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณาใช้ประโยชน์ที่ดินป่าสงวนแห่งชาติ ต่อคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคอทช.ตามนโยบายของรัฐบาล แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัติ นายกเทศมนตรีตำบลรัศดาชี้แจงว่ามีประชาชนยื่นขอจัดสรรที่ดินรวม แปดสิบเอ็ด รายชื่อ แต่สภาเทศบาลมีมติไม่อนุมัติ เพราะไม่เข้าหลักเกณฑ์
คอทชเนี่ยเป็นพื้นที่จัดสรรมาเป็นพื้นที่ที่ในป่าไม้อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ทำมาเพื่อจะอนุญาตให้คนไทยเนี่ยอยู่กันโดยถูกต้องและเทศบาลสามารถถ้าเป็นคอทชเมื่อไหร่เทศบาลก็เข้าไปดูแลเรื่องเรื่องความชีวิตความเป็นอยู่ได้แต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็รู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะคนไทยอยู่สามสิบพม่าอยู่เจ็ดสิบคือด้วยตัวมันเองอ่ะมันจะเข้าคอทชเนี่ยมันมันเข้าไม่ได้มันมันไม่เข้าเกณฑ์เทศบาลก็ไม่กล้ารับ
แล้วเราก็ตอนนี้ผมกำลังดำเนินการอยู่ฮะตอนนี้สำนักงานที่ดินแห่งชาติก็ได้รับเรื่องเราไว้แล้วรับเรื่องเราแล้วทีนี้มันยังติดขัดอยู่บางประการทางสภาเทศบาลก็ก็ยังยังไม่อนุมัติโครงการให้ให้เราเพราะนั้นเราก็พยายามตกลงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ได้จะอาจจะเข้าไปคุยอยู่อีกทีนึงแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศเลือกตั้งด้วยนะมันก็ต้องรอให้อาจจะผู้บริหารชุดใหม่มา
ย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีก่อนชุมชนแห่งนี้ถูกมองว่าเป็นชุมชนแออัด ไม่ถูกสุขลักษณะ เป็นแหล่งขยะสะสมกลางเมืองภูเก็ต จนนำไปสู่การจัดระเบียบ และขอความร่วมมือในการรักษาความสะอาดพื้นที่ ซึ่งสอดคล้องกับประธานชุมชนที่ชี้แจงว่า ภาพที่ถูกนำเสนอออกไปเป็นภาพเก่า แตกต่างจากสภาพปัจจุบันที่มีการกำชับผู้เช่าให้รักษาความสะอาด ทำให้ขณะนี้สภาพความเป็นอยู่ดีขึ้น แต่ด้วยสภาพพื้นที่เป็นป่าชายเลน จึงยังมีขยะที่พัดพามาตามกระแสน้ำ ซึ่งเกินกำลังของชาวบ้านในการจัดเก็บ
ด้านหลังเนี่ยจะเป็นคลองท่าจีน ปัญหาของเราก็คือเวลามันมีน้ำขึ้นน้ำลงซึ่งใกล้คลอง ก็จะพัดเศษขยะเข้ามาเป็นประจำซึ่งเราก็ป้องกันได้เท่าที่ที่ที่เราทำได้เพราะฉะนั้นความร่วมมือต่างๆเราก็มีให้เขาเก็บเป็นประจำอยู่แล้วครับสังเกตดูได้จากที่มาดู ที่มันยังเหลืออยู่ก็เป็นขยะที่มันตกค้างนิดๆหน่อยๆแต่ขยะจากครัวเรือนนะผมว่าไม่มีแล้ว
ส่วนเทศบาลตำบลรัศดาชี้แจงว่าพื้นที่ตั้งชุมชนเป็นข้อจำกัดทำให้เทศบาลไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่
คือมันอยู่ในพื้นที่ของการดูแลของป่าเลนก็เรียกป่าไม้ป่าชายเลนกับป่าป่าไม้ทีนี้ที่ตรงนั้นยังไม่ได้เป็นที่ของเทศบาลหน้าที่เราเนี่ยก็เพียงแต่ทำได้แค่ว่าไปช่วยเก็บขยะมาเราเข้าไปทั้งตัวทั้งเต็มตัวไม่ได้เพราะไม่ใช่พื้นที่ของเทศบาลนะครับไม่ใช่พื้นที่สาธารณะเป็นที่ที่ของป่าไม้ แต่เราก็เข้าเข้าขออนุญาตจากป่าไม้เข้าไปเคลียร์ความสะอาดในนั้นน่ะอยู่บ่อยเหมือนกัน
ทั้งนี้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ตเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาหารืออีกครั้งเพื่อแก้ไขปัญหาเชิงพื้นที่เบื้องต้นจะตรวจสอบการขอใช้ประโยชน์ที่ดินจากผู้ที่ลงรายชื่อทั้งหมด แปดสิบเอ็ด รายให้มีการลงพื้นที่ชี้จุดที่มีการยื่นขอให้จัดสรรที่ดินดังกล่าวและหากไม่ตรงตามข้อเท็จจริงจะต้องมีการพิจารณาจัดระเบียบใหม่ ขณะเดียวกันทางจังหวัดภูเก็ตกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบและดูแลความสะอาดพื้นที่เพื่อรักษาภาพลักษณ์ที่ดีในฐานะเมืองท่องเที่ยวระดับโลก ภัสราจิคำ ThaiPBS รายงาน